เหรอครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อูนิ่มทอดเมื่อกี้เป็นไงบ้างวินอ่ะให้หนึ่งคอมเมนต์
ชอบครับคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วครับพอไปแบบเห็นของอร่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา
อ่า
enjoy อยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วชอบครอบครัวไหมคะ
อาหารที่
กับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ทำขนมทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
เออ
บนเวทีง่ายกว่า
อืม
เออ
เพราะมากะลองผมมีความซับซ้อนมากใช่หลายขั้นตอนครับ
เออหลายขั้นตอนใช่ไหม จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ
อืม
ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเปิด YouTube แล้วก็ทำตาม
เออ
แล้วได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง เนสอร่อยมาก
อืม
ใครเป็นคนการันตีใครชิมใครชิม
ใครชมฮะนี้
ชิมเอง
ชิมเองชิมเองเลยคอมเมนต์เอง
ยำชมเองชมเอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
เออ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
เอาเหรอแล้วเคยทำให้คนอื่นกินบ้างไหม
อ่ะแล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่นลองชิม
เพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้ว
เอา
อ๋ออร่อย
ผมทำได้
อร่อย
ไม่ซ้ำ
รอบเดียว
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้
ครั้งเดียวใช่ไหมเราทำครั้งเดียวแล้วก็อร่อย
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียวพอแล้วครับ
เออ
โอ้โหของสมบัติ
แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรบ้างไหมวิน
ก็จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้
เออเออไม่ง่ายๆเออเออ
แล้วของอร่อยแล้วกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
โค้งไม่มีน้ำตาลแน่นอนครับผม
เออ
ยิ่งอร่อยกว่าเดิมครับ
อ่ะฝากงานวันนี้
เอาฝากเลยค่ะ
ฝากงานวันนี้เลยค่ะ
หน่อย
กิจกรรม
ได้ครับฝากด้วยนะครับผมสยาม
ที่กลางสยามเลย
is cooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็มีมากกว่า
ค่ะ
50 ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับอร่อยทุกร้านเลยครับ
จ้า
อ่ะโอเค
อ่ะมาเอามาที่เรื่องของเรานะฮะ
เอาเรื่องงานซีรีส์ก่อนนะ
ครับ
ที่นิตยสาร Forbes ยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสาร
กระเป๋า
Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
head magazine ระดับโลกครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับก็เหมือนเป็นอีก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
อืม เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
อืม
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการแล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่างเคสของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยไม่รู้เราออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแชร์กันแล้วก็
เออ เออ
รวมกันออกมา
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าเธอได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนล่ะครับก็จริงๆคือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
จริงๆอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอ่ะวิน
จริงๆหลายด้านเลยนะ เพราะว่าจริงๆ คือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมาก คือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้ หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยอะไรเงี้ยเหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมครับคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆ คือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับ
อ่า
อ๋อ
ผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราอะครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
อืม อย่างอยาก
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่าครับ
อย่างพี่วินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนอะจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
อย่างแต่ละคอลเลคชัน
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะ
เออ
เออ
ว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา
เออ
create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมาอืม
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบ6เดือน7เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อืมอ่ะมาเรื่องละคร
อ่ะซีรีส์ของเธอ
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
ซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์คือ
อ๋อซีรีส์
เจ้าที่จริง
อ่า
อ๋อหนัง
หนังอ่า
ครับอันนั้นเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกันครับ
ฉายเข้าโรง อืม ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
เออ เออ
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบ100%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
100%
อย่างนะ
เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อ่า
เจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะวิน
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเออค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะ
อืม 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 อ่า แต่ พี่วินก็ไม่ก็มีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วไหมเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
ยัง
<laughs> ครับแต่ว่ามันคือมันตื่นเต้นมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
อ่า
เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้วินมีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างเออแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคนไทย
เออ
ผมว่าด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการ เวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษา
อ่า
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
เรื่องหนึ่ง
กลับมาที่ซีรีส์กับพี่เต้ย
ที่เปิด อีนิมา
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็น
สอง
ใช่
ไงบ้างพี่วินหลังจากประกาศออกไป
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะ2ครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าหนึ่ง
อ่า เออ
ครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
พระเอกคนแรกเออใช่
ประเดิมเลย
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
ประเดิมเลย
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คยังไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสบ้างไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาค2ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma 2ก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับก็ feedback ดี
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิมอยู่ซี
เอออย่าง
ครับ
ซั่นหนึ่ง
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไงฮะ
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่านะครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะวินว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยเหมาะกับวินเท่าไหร่
อี
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
อ๋อ
เออ move on ไม่ได้ move
อ๋อ
ไม่ได้
on ไม่ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ครับ ผมว่ารอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
แม่
ค่อนข้างมี
แม่
เฉพาะทางเฉพาะเหมือนกัน
ซับหน้า
ซับแป๊บ
อะไรเงี้ย
ซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
เออซับหน้าก่อน
ไหลไหลลงมา
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลหน้าผากแล้วลูก
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วลูก
จะจบแล้วจะปิดจบแล้ว
เพิ่มอีกนิดเดียว
ฉันได้มาจากด้วย
เดี๋ยวฉันเต้ยเลย
อาจจะเป็นเต้ย
โอ้โห
ไปไหนเอ่ย
หรอกมึงจะถือโอกาสขนาดนั้น
น้ำตาไหล
ไปขวัญ
โอเค
อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันเอามา
อ่ะต่อต่อต่อ
ได้ครับ
คำถามเดิม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่า
เออ เออคนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้
เออไม่ move on ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
ส่วน
เออ
เลย
มากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีใช่ไหมครับ
ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อน
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่ม
เออ
เออ
ถ่ายทำ
ได้เริ่ม
ก็มา
ก็
โปรเจกต์
แล้ว
กระแสแบบ
เลย
แล้ว
แอนตี้มา
ไม่นอยครับไม่นอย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 ครับ
เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินครับ
เออรับมือได้แล้ว
ครับก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็เจอ
เออ
feedback อะไรหลากหลายมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เอา
เอาว่ามีวงการว่า
อยู่มานานอยู่มานาน
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
มีภูมิคุ้มกันที่
คุ้มกัน
expert
อ๋อ
แล้ว
ดีแล้ว
เออโหแต่
เออ
ก็
หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
<laughs>
มันจะไป
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็พอที่จะได้รับ
เออ
feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
อืม
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อยาก
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
ใช่
โอเคนะเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ